เกี่ยวเยื่อ
โอ้ บอยน้องจีแม่มันตุกกวดเลยว่ากันนั้นจีแม่มันตุกกวดเลยเฮ้ย
เฮ้ยป๊อปป๊อป
ครับ
มาคุยกับผีเดี๋ยวที่กันลงแล้วมันนี่
สวัสดีครับผมมิสเตอร์ปอน
สวัสดีครับผมเสี่ยป๊อบสักลายครับ
สวัสดีครับผมบอยกะล่อนครับผมสวัสดีครับผมเสกกะล่อนครับ
พวกเราช่อง
อะโต้ยย
พบกันอีกแล้วนะครับน้องๆคลิปนี้คลิปนี้เราจะมา ป่วนมาปั้นลานกระถมเอ่อลานอะไร
กระท่อมเมืองพ้นกับ
ครับผม
ผีเศร้าผมเองกับคลิปนี้คือปันเลขกับเป็นน้องที่ทรยศรักวัน
ใช่ครับผมคือคลิปนี้เราเราบอกแกไปมั่งแล้วนะครับบางส่วนแต่คือแกไม่รู้หรอกว่าเราจะมาป่วนมาปั้นแกใช่ไหม
เราเล่นหมากว่าเดิม
ถึง ใช่แล้ว
คลิปนี้คือเอาให้เจ้าของร้านชิบ้ายจิบปุ๋ยลำจม
เล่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 
ไม่มีดีเปิดคลิปอื่นเลย
แต่มันปืนมันโลนเนอะ
มันแย่งตา มันเน่านัด
ไม่กูว่าอากาศก็เย็นสดชื่นดีนะ โอเคครับน้องๆเดี๋ยว เราไปดูกันข้างในว่าเจ๊ต้อมจะทำหน้าเป็นปืนถ้าเราไปปั้นลานแกไป let's go
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาไร้สาระ ไม่เหมาะกับคนที่หน้าบูดเหมือนอมขี้ เด็กและน้องๆหนูๆที่ขนยังไม่ขึ้น ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ประสาทแดก
เออเจ้าลานเออ
ค่ะหวังวิวค่ะ
นี่กับนี่กับ
อ๋อ
ไว้
นี่คือ
ใกล้เลยใกล้เลยมั้งอะครับ
ต้มกับ
ไข่ทอมค่ะเป็นใบกระท่อมออร์แกนิกค่ะมีทั้งน้ำมีทั้งใบค่ะแล้วก็มีโคมี มีโคค่ายด้วย
ผม ผมไม่เอาน้ำได้ไหมผมเอาเยื่อได้ไหม
เอาเยื่อกับเอาใบเลยค่ะใบนี่ใบเคียวมีทั้งใบเคียวทั้งใบต้มค่ะ
ไม่เอาเอาเยื่ออื่น
เยื่อเลยค่ะ
เยื่อเยื่ออะไรกูว่าจ้ามันป๊บ
เกี่ยวเยื่อ
มารับใกล้วะ โอเคครับน้องๆตอนนี้เราอยู่กับเจส้มเจ้าของร้านถมเมืองคอนนะครับผมซึ่งสังเกตง่ายๆเลยจะมีตาเทงยืนยิ้มแฉ่งตื้อใบถมอยู่นะครับอยู่ตรงที่แยกประตูชัยนะครับนะถ้าว่าคุณได้สนใจ
เรามีบริการรถดับเพลิงนะครับนะคันนั้นเลยครับผมคันนั้นเลยนะมีคันนั้นเลยใครที่ว่าจะสั่งสมคือตั้งอันเบอร์โทรอยู่ที่กลางรถครับ
นี่ใกล้เลยมั้งอะพี่ต้อม
ค่ะก็มีใบกระท่อมค่ะเป็นใบกระท่อมออร์แกนิกอันนี้ก็สำหรับคนที่เคี่ยวค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นใบต้มสำหรับคนที่ต้มกินเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม
ใบออร์แกนิกเนี่ยก็คือใบที่เราปลูกเลี้ยงด้วยน้ำเป็นใบที่เป็นใบที่เป็นใบที่ว่าไม่ฉีดยาค่ะเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ
อืม
ค่ะ
เอา กินโค้กแล้ว เอากินโค้กเลยก็เกี่ยวต้มตามปุ๊บ
ค่ะเกี่ยวเกี่ยวต้มตามเลยค่ะ
ตอนตอมต้มผีต้มคือผีต้มไม่รับจากที่อื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรามีส่วนเองค่ะ
ครับผีต้มจะปลูกเองนะครับนะ ตอมตอมตอมโต๊ะกฎหมายมากี่ปีแล้วพี่ต้อม
ทอมถูกกฎหมายเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ
ครับ ยี่สิบแปดสิงหาคมปีแล้วครับนะพี่ต้อมปลูกมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับนะ
ก้มมือ
นี่ปุ๊บก็แม่นี่พี่
ค่ะก้มค่ะน้อง
มันแต่เอ็นมาตอนไม่ออร์แกนิกมันไม่ก้ม
ออร์แกนิกมันก้มค่ะแต่ว่าแต่ไม่ฉีดยาค่ะ
อ๋อออร์แกนิกคืออะไรพี่ต้อม
เลี้ยงเลี้ยงด้วยน้ำค่ะเราจะต่อสปริงเกอร์ซึ่งหยอดถูกตอนเพื่อใช้น้ำตีในการเร่งออกใบเราจะไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ
น้ำที่เลี้ยงนี่เป็นเขาเลี้ยงเป็นใจหญิงกับเป็นอะไรอ่ะมันเลี้ยง
เป็นโก้ค่ะวันนี้เลี้ยงโก้ก่อนค่ะวันนี้นะ
ไอ้บ๊อบกูยกอ่ะ
อย่าพูดนะ
นี่เกี่ยวบันนี้ไหมเว้ยต้มดีว่ามีต้มมา เป็นน้ำมีนะ ทีนี้มีค่ายด้วยนะครับนะน้องๆนะน้ำนอกจากมีใบค่ายแล้วล่ะก้าไม่แป้งเลยเลยค่ายเอาใจลูกค้านะน้องๆนะเดี๋ยวพี่จะลองกินดูว่าน้ำลานอ่าเจส้มนี้ลอยไม่ลอย
ครับซึ่งถ้ามาควนตีนเจ้าของร้านกันเนี่ยมีบริการบังสกุลนะครับนะ
นน ลูกค้ามาอยู่
มีบริการบังสกุลเป็นให้ครับนะ เดี๋ยวบอยนั่นคือเตรียมไว้บังสกุลเลย
เฮ้ยบอยนอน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  ก็อีกไม่นานก็คือเรามากวนแบบนี้ก็จะน่าจะได้สวดอภิธรรมนะครับนะ บอยน้อง ไม่น่าจากไปเลย นี่นะครับเรา มาชิมกันก่อนวะ
เรียวเรียวครับเรียวเรียว
ว่า อืม อืม ลอยมาครับกระถมลานพี่ต้อมนะครับคือต้มไว้แล้วพร้อมกินนะครับคือน้องๆไม่ต้องกังวลนะตอนนี้มันถูกกฎหมายแล้วคือ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าสารเสพติดอะไรนะที่ใช่ก็เป็นน้ำว่านนะครับผสมน้ำว่านแล้วก็น้ำโค้กแค่นั้นเองมีสามอย่างชิมเลยเดี๋ยวให้น้องบอยชิมเลย อืม
อืมอืม
ชิมให้มันตุกกวดเลยว่ากันนั้นชิมให้มันตุกกวดเลย ไหนๆก็มาแล้วชิมให้ตุกกวดนี่ไหนติ๊กไหนชิมให้มันตุกกวดดิ เฮ้ย
เฮ้ยป๊อปป๊อป
ครับ
มาคุยกับผีเดี๋ยวที่กับน้องก็ทำแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ปั๊บ
มันไม่โอเคนะมันไม่ใช่นะทำแบบนี้ในร้านเพียน
เท่ไม่ได้ไปต้อง
ไม่ใช่มาได้กันได้เลยไม่เอานะทำแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยำเลยยำเลยยำเลย
อืม
ยำเลยยำเลยยำเลย
ตั้งก่อนตั้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็นว่าเร่งเร็วเดี๋ยวปุ๊บมันเร่งมาเร็วเดี๋ยวว่าเดี๋ยวขึ้นกันมานั่งเร่งเร็ว กูไหวไหมเล่นเร็วนี่ตัวเล็ก ว่ามัน
ตัดตัดก่อนตัดตัดได้ไหม ตัดได้ไหมมาเดี๋ยวก่อนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวบอยหนังนี้ไอ้เด็กเล่เปื่อนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว บ้าเลยไอ้บอยมึงจะ เล่นเกินไปยิงให้เรา เออเราเล่นเกินไปว่า
เออ
น้องน้องทำปื้อพันนี้อ่ะ
พี่ต้อม
มันไม่ได้นะของสื่อของค่าย
ครับ
ผมไม่นึกว่านี่เล่นขนาดนี้อ่ะพี่
ขอโทษทีครับ
มันไม่ขายอ่ะ
อืมก็โทษเขาก่อนนะไป กราบมามามเลยมึงเร็ว ก็โดบ
ยันไหมยันไหม
บีบีใจเย็นบีใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องน้องผม
ไม่ไม่เอา
ไม่ไม่พี่ต้อง
ปีไม่เอานะ
มีผีเขาเป็นผีต้อมมึงวัดวัดเดียวคนตะบาไหว้เขาคน อืม
ไปนะค่ะมันนี่ปีไม่โอเคแล้วค่ะไปนะไม่โอเค
บ้าจริงไงบอยมึงกูว่าไม่นึกว่ามึงเล่นขนาดนี้
ไม่ไม่เอา
ป๊อป
ไม่ผมตัดตัดตัดได้พี่ต้อง
ไม่ได้นะมันไม่โอเคน้องระเบียได้เนี่ยถึงทำมันดีอยู่ได้อะเจ๊มันนี่
ไม่ ผมผมผมผิดเองไงพี่ต้อมผมไม่ได้บอกน้องว่าผมว่าเออมาโยกได้เลยฮะ ก็บอย กูว่าเก็บก็ลมจังกูเตี้ยวกูอย่างเตี้ยวลั่งเลยคือผมผมโทษที่นะพี่นะขอโทษที่ครับคือน้องผมมาเล่นมึงวัดดีผีก็กับทุกคนเลย
ครับครับผมครับผม
อืม ซึ่งก็กูว่าปันนี้ก็อ้ามไปลั่งลานคนตะไป
ฮะ
อ้ามไปลั่งลาน
ฮะ
ไปบ๊อบ
ไปแล้ว
ฮะ
เป็น
ฮะ ไม่
เอาเลยพี่จัดการ จัดการไป จัดการเลยพี่ โอเคนะครับนี่คือการแกล้งน้องบอยนะครับผม อัดเตย
รับน้องนะคร
มึง สีนอันก็ยับหมดเลยออกมา
บ
นานามึงเป็นอะไรนามึงตอดซี่จังนะเดี๋ยวใจ
เออ ถ้าว่าปลากันแล้วเป็นรองนั่นแน่แล้ว
คือคือนี่ทุกคนนี่รู้กันหมดเลยยกเว้นบอยคนเดียวใช่ไหม
อ๋อนี่คือไอ้บอยเป็น
นี่แม้กระทั่งแฟนน้องบอย
มัน เมียเมียมึงรู้เมียมึงรู้เอง
นี่ เมียนี่นี่เมียมึง
เป็นผู้กูหรือ
ยังรู้
ตำเปรตมันนี่เหลือ
คือนี่ขอบคุณเจส้มนะครับเจ้าของร้าน ถมเมืองโคนนะครับถึงก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนตอนคลิปคือสังเกตง่ายๆเลยคือตาเทงยืนยิ้มแฉ่งอยู่ กับผมแล้วก็ลานตั้งอยู่ข้างๆครับที่แยกประตูชัยถ้าจะให้ละเอียดว่านี่ก็ต้องมาเครื่องบินเลยแหละครับ
การบริการส่งพี่ต้อม
มีบริการส่งถึงที่ด้วยค่ะก็คือว่าสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สาม แปด สอง แปด แปดได้ค่ะ
แต่ตัวอยากกวนคนส่งนะตัวเลหน้าแต่ละคนนะ
เป็น เป็นเบอร์ส้มโดยตรงค่ะเราจะมีไรเดอร์ของร้านค่ะจะบริการส่งทั่ว
ตัวเลหน้าแต่ละคนนะ
ส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนี่ก็จะเริ่มต้นบริการค่ะบริการเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทค่ะแล้วก็นอกนั้นเราก็จะคิดเพิ่มไปแต่ก็จะถูกกว่าในระบบส่วนในระบบก็จะมีในระบบแก๊ปชื่อว่าร้านตาเทงในเมืองค่ะ
ครับตึงตึงไรเดอร์ปีนี้คือเราไปเอาไปวางตามเสาไฟฟ้าด้วยไหมครับ เอาไป
ว่างกันพูดละ
เอาไปไม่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 เอาไปวางตามเสาไฟฟ้าตามปุ่มไม้
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวว่างตามต้องว่าแต่ไม่ไม่มีแอนหนักกินค่ะ
ครับนั่นแหละมีต่างใบแล้วก็นามผมกินคือน้องๆคนไหนสนใจก็มาอาเจส้มได้นะครับใจดีมากคือวันนี้ไอใจสถานที่ได้คลิปแกงน้องบอยกันนะครับนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอย่างงามๆเลย
โอเคครับน้องๆคลิปนี้ก็เป็นคือประสบผลสำเร็จนะ
ครับ
โอเคก็อย่าลืมนะครับนะฝากช่องพวกเราด้วยนะครับนะพวกเรา จะทำคลิปเอ่อ
ครับทำไปเลยเลยนะ ทำไปทำทำมาแล้วนะ
เออ
เพราะว่าพวกเราไม่มีอะไรทำกันครับนะ
คือร่างว่าร่างอ่าว่างเป็นอย่างจริงว่าคือน้องๆพวกนี้จะไม่ติดล่างแต่ก่อนแล้วก็เลือกผีคนเดียวนะครับนะ
เออไม่ใช่เล่ง อย่าเล่งเป็นลังเดียวเว้ย
สั่งออน
สั่งงอน
น้องเป๊กมีอะไรฝากไหม
ครับผมก็
มีให้พูดถึงวัยรุ่นก่อน
ว่าถึงวัยรุ่นก่อนเลย วัยรุ่นก่อนไก่ก็ได้มั้งบอยเออ วายเม็ดวายเม็ด
มาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มึงอย่าเล่นแบบนั้นเลย บ๊อบมีอะไรพูดไหม
ครับ มีครับ คือวันนั้นต่างผมรุ่นเลยถึงผมมันไม่รู้ที่ว่าใครเอาที่บ้านนั่นนะ
ไม่ใช่พูดเรื่องปันนี้ไม่ใช่พูดเรื่องตัวตัวตัวเองไอ้นั่นไว้พูดไปบนกับเมียด้วย
อ๋อแล้วตั้งมีได้พูด
เออตึงกระตั้งไม่จัดจาดินเลยทีหลัง
เออกูผิดเองเลยโอเคครับน้องๆใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ยอนะครับ
subscribe รั่ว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 ไปเลยแล้วก็ไปพาเพื่อนมาเลยกันมาก็ติดตามกัน
ใครไม่กดไลค์ไม่กดเจ๊แล้วกูไอ้ที่ไปยักตึงบ้านกับนะกูไม่ไปแต่ว่า
ครับ
แหมมดอนมันมาลำ